สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
ก็ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมเลยครับ Pokemon World นะครับก็วันนี้อยู่กับผม NY แล้วก็
คิงไอเพครับผม
ใช่ครับก็จะเจอกันประจำแบบนี้เลยครับ ทุกวันอังคารนั่นเองนะครับ ก็วันนี้เห็นกันอยู่แล้วว่าเราเอาอะไรมาตั้งบนโต๊ะ
อันนี้เป็นในส่วนของบล็อกโปเกมอนการ์ดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ภาษาไทยเหมือนที่ทุกครั้งที่พวกเราจะมาเปิดให้ดูหรือ
ใช่ครับ
มาคุยกัน อันนี้เราจะเป็นการ์ดโปเกมอนภาษาญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งแน่นอนในส่วนของตัวคลิปนี้เนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบ 2 เดือนแล้ว
ครับผม
ในส่วนของ Sword and Shield ของบ้านเราใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
แล้วคราวนี้ทุกคนจะพูดถึงว่า เอ๊ะ การ์ดชุดใหม่
เมื่อไหร่จะมา
เมื่อไหร่จะมาใช่ไหมฮะ ดังนั้นในส่วนของตรงนี้เราก็เลยเอาการ์ดญี่ปุ่นนะครับ การ์ดโปเกมอนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในบ้านเราตอนนี้คือชุดปัจจุบันตอนนี้ยังตามไม่ทัน
ครับผม
อาจจะมาลองดูกันว่าเฮ้ยการ์ดที่จะมาในชุดอนาคตชุดหน้าๆเนี่ย
มันมีการอะไรน่าสนใจ
มันมีอะไรกันน่าสนใจมากคราวนี้เราก็เลยเอาเป็นมาเป็นบล็อกเลย
เออ
นะฮะ
ก็เรียกว่ามาลื้อบล็อกให้ดูมา unbox ให้ดูเลยแล้วกัน
ใช่ ใช่ครับ คราวนี้ในส่วนของบล็อกแรกที่เอามาให้ดูนะครับชุดก็คือเป็น
ครับผม
Explosive Walker นะครับ อันนี้คือเป็นการ์ด TCG ญี่ปุ่นนะครับโปเกมอน TCG ญี่ปุ่น ซึ่งออกเมื่อเดือน 4
เดือน 4 ของปีนี้
ปีนี้ใช่
ก็คือเมษายนที่ญี่ปุ่นนะที่ญี่ปุ่นแต่ว่าของเราไม่รู้ออกเมื่อไหร่เหมือนกัน
ใช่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 ครับใช่ ใช่ครับซึ่งเรารู้กันโดยพื้นฐานอยู่แล้วว่าการ์ดของทางของโปเกมอนการ์ดภาษาไทยบ้านเรา
นะฮะ
จะเป็นการนำการ์ดภาษาของตัวชุดญี่ปุ่นเนี่ยหลาย ๆ ชุดมารวมกัน ดังนั้นนี้อาจจะเป็น predict นะครับว่าใช่หรือเปล่า
เออ
มาหรือไม่
เออไม่รู้
เราไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราเคยเห็นแล้วว่าการ์ดบางใบเนี่ย มันมีในญี่ปุ่นแต่ในไทยไม่มา แต่นี้เรามาให้ดูว่ามันจะมาไหมนะเราจะมาดูว่าถ้ามาปุ๊บมันมีอะไรจะมาบ้าง
ครับ แล้วมันอะไรจะมาแล้วมันจะไปเล่นกับอะไรได้บ้าง
ใช่ใช่เรามาดูกันนะ
น่าสนใจน่าสนใจครับ
ซึ่งอันนี้คือเป็น seal box เลยนะครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าข้างในจะมีอะไร
ใช่คือไม่รู้จะเกลือด้วยหรือเปล่าคือตอนนี้คือแบบ
นะ
ถ้าเห็นคือยังซีนอยู่เลยเนี่ยยังไม่ได้แกะเลย
ใช่ seal ใหม่ๆเลยนะ เราจะมาดูกันว่าในส่วนของบล็อกญี่ปุ่นตรงนี้เราเปิดมาเราจะเจอตัวอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
เราจะเกลือไหม
ใช่เรามาดูกันแล้วกัน โอเคนะครับผม
แต่ว่าบอกก่อนนะความสามารถใดๆของการ์ดที่ผมไม่รู้เรื่องนะอันนี้อ่านไม่รู้เรื่องนะอ่านไม่ออกนะ
ของผมได้ครับ แต่ก็คือหมอก็คือมีข้อมูลมาอยู่แล้ว คราวนี้จะมาดูว่าไอ้ที่เราเปิดมาเนี่ยจะเป็นตัวที่เราหากันอยู่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนของชุดนี้นะครับตัวที่น่าสนใจคือตัวหน้ากล่องนี้แหละ
ครับ
นะฮะตัวตะขาบไฟนะครับนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อยู่ใน
ครับ
spoil ของชุดนี้ที่ก็คือคูวากานอนวีนะเป็นตัวเล่นแน่นอนนะจะมาดูว่าเราจะเปิดกันได้หรือเปล่า
โอเคครับนะก็ซัดเลยแล้วกันครับเพื่อเป็นการเสียเวลา
โอเคนะครับ โอเค
แกะไงดีครับพี่
ผมว่าต้องใช้ฟันหรือเปล่า
ข <laughs> นาดนั้นเหรอพี่ นี่
แต่ผมบอกเลย
ช่ำชองมากช่ำชองมาก
แกะกล่อง
เปิด ครับผม
<laughs>
นี่เปิดมาแล้วกี่บล็อกพี่โอ้โหถ้านับจริงๆผมว่าพี่น่าจะเปิดมา 1,000บล็อกนี่เป็นอย่างต่ำ
ก็
คือผมว่าเกินด้วย
เอางี้แล้วกันเปิดโดยจำไม่ได้แล้วแต่เปิดเยอะเปิดเยอะเปิดเยอะครับ
โอ้เกินผมว่าอุ้ยผมให้สักหลัก 3,000 ไหมแต่คือ4หลักแน่ๆอะผมว่าเผลอๆอาจจะเลยไป5หลักด้วย
เอาเป็นซองแล้วกันนะถึงได้3-4,000 ซองยังพอได้อยู่นะโอเคนะ
โอเคครับ
คราวนี้เรามาดูกันนะฮะนี่คือมาเป็น seal box เลยนะครับ แกะจากซองเลยนะขออนุญาตเอากล่องไว้ข้างๆ
ครับผม
นะ
เอาละเอาละ
คราวนี้การ์ดญี่ปุ่นนะครับผมบอกก่อนเลยก็คือจะเหมือนกับของโปเกมอนการ์ดไทยของเราเหมือนกันก็คือ1บล็อกจะมีทั้งหมด 30 ซองนะครับคราวนี้ส่วนของตัวการ์ดญี่ปุ่นนี้เราไม่รู้เลยว่า rate มันออกอะไรบ้าง
ครับ
เราจะมาลุ้นกันทีละซองเลยว่า ในส่วนของชุดอนาคตของเราที่ยังไม่มากันเนี่ยถ้ามันมามันจะมีอะไรหรือเปล่า
ในซองนี้จำนวนการ์ดเท่ากันไหมครับพี่
ในนี้เขาจะเขียนทั้งหมดมี 5 ใบนะครับก็น่าจะเท่าของเรานะฮะซึ่งของเราตอนนี้ Energy เขาตัดไปแล้วซึ่งญี่ปุ่นผมคิดว่าน่าจะตัดทิ้งไปแล้วเหมือนกันโอเคงั้นเรามาลุยกันเลยแล้วกันนะครับผมซองแรกนะฮะ
โอเค
คราวนี้ถ้าเราเปิดซองญี่ปุ่นเราเห็นจุดหนึ่งนะครับที่เขาไม่เหมือนเราก็คือในส่วนของด้านหลังการ์ดนะครับด้านหลังการ์ดนี้คือเป็นของการ์ดญี่ปุ่นนะฮะซึ่งโปเกมอนการ์ดของเรานะฮะของเราด้านหลังมันจะเป็นเหมือนกระทาง
สีน้ำเงินน้ำเงิน
จะเหมือนอิงมันเองนะแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วโปเกมอนของเราที่มาเนี่ยมันจะมาจากญี่ปุ่นแต่ว่าด้านหลังของเราจะไม่เหมือนญี่ปุ่นจะเหมือนอิงโอเคนะดังนั้น
เรียกว่ามีประเทศเดียวเลยไหมฮะที่เป็นแบบหลังแบบนี้ฮะ
ในส่วนตัวน่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นที่เดียว
โอ้
ใช่ครับ
โอเคฮะ
เราแบบว่าของเราเป็นพิเศษนะ
แน่นอนแน่นอน
โอเคนะ
ครับ
เรามาลุ้นกันนะฮะไอ้ตัวนี้เราข้ามไปนะครับผมเป็น common
ครับผมธรรมดาไป
ธรรมดาไปนะฮะการน่าจะไม่มี energy เหมือนกัน
แต่ว่ามีวิบวับมีวิบวับ
ฮะอันนี้ฟอยฟอยอ๋อแร่ฟอยธรรมดาครับผมมีโลคาร์ลอสครับผม
ครับ
อันนี้ผมให้เขาว่าสวยงามแล้วกันแล้วก็เทรนเนอร์นะครับอันนี้เป็นเทรนเนอร์ของใหม่นะครับ
กระดิ่ง
กระดิ่งนะครับตัวนี้เอาไว้ขุดโปเกมอนนะครับผมว่าคือขุดโปเกมอนที่มีชื่อเดียวกับโปเกมอนที่อยู่ในตัวสนามเพราะผมจะไม่ผิด ตัวนี้เป็นตัวเรียกโปเกมอน
จริงๆก็ใช้งานได้
ใช่ครับ
ยุคตอนนี้ก็มีหลายตัวอย่างตัวลูกชิ้นที่เสียบไม้หนอนนะครับ
อ๋อ
ชื่อเดียวกัน
ชื่ออะไรนะ
ที่มันชื่อผมจำชื่อไม่ได้อะ
ไทเลสึ
ไทเลสึก็น่าสนใจสำหรับที่จะใช้นี่นะซึ่งมันก็มีคนเล่นอยู่ในบ้านเรา
ใช่ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันจะให้ search โปเกมอนนะครับที่มันมีตัวที่อยู่ใน discard pile ก็คือตัวที่อยู่ในสุสาน search ชื่อเดียวกัน
ครับผม
ประมาณนั้นนะครับกระดิ่งเรียกเพื่อนประมาณนั้น
ถ้าจำไม่ผิดนะ บอกกันถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ญี่ปุ่นหมดเลยนะ
อาจจะไม่แม่นยำหรืออะไรขนาดนั้นนะ
ใช่
ต้องขออภัยด้วย
นี่ตอนที่2นะครับ
ครับผม
นี่เรายังไม่โดน
มีลุงไหมมี
โอ้ไม่มีครับนี่เป็น
เงียบเลย
ธรรมดานะ
เงียบเลยฮะนี้
ซองนี้เหงาเหงาไป
เหงาไป
เหงาไป
เหงาไปเหงาไปเหงาไป
ผมแยกในส่วนของนี่ก่อนละกัน
โอเคครับ
แล้วก็เป็นโปเกมอนแล้วก็เป็นเทรนเนอร์
ได้เลย
ในชุดนี้ก็คือที่ผมบอกก็คือถ้าเป็นตาม rate ญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะฮะก็คิดว่าน่าจะมีในส่วนของโปเกมอน V สัก3ตัว
เหมือนจะเห็นผมว่า V มาแล้วเนี่ยผมว่า V แล้ว
เพราะเราเห็น
อ๋อแต่ว่าคือชุดของญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือยังเป็น V อยู่ไหม
เป็น V เหมือนกันครับ
เป็น V เหมือนกันนะครับ
ตอนนี้พอเข้าสู่ Sword and Shield ปุ๊บมันกลายเป็น V
หมดเลยโอเคครับ
อันนี้แน่นอนครับนี่ V แน่นอนนะ
V แล้วเป็นขอบดำนะตัวอะไรเท่านั้นเอง
ตัวอะไรเท่านั้นเองนะ
ฮึบ ฮึบ
โอ้ยกาล่าแม็กเกียวนะฮะ
ซึ่งบ้านเรา มีแล้ว
บ้านเรายังไม่มาครับ
ยังไม่มาตัวนี้
ตัวใหม่ตัวใหม่
อ๋อตัวใหม่คนละตัว
ตัวใหม่ครับ
ความสามารถคนละอันกัน
คนละอันครับ อันนี้คือถ้าถามผมใน rarity คือก็เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ
ครับ
แต่ว่าไม่ว้าวแล้วกันไม่ว้าวเท่าไหร่นะครับผม
ครับผม
อ่าฮะคราวนี้เรามาดูในตัวนี้ความสามารถของมันก็คือถ้ามี Energy เหล็กแปะที่ตัวมันใช่ไหมครับมันจะบวกเลือด
ครับ
20 ตามจำนวน Energy เหล็กของมัน นะครับแต่คราวนี้ถ้าโจมตีของมัน 60 เนี่ยคือเมื่อโปเกมอนฝั่งตรงข้ามโจมตีเข้ามาจะโดนไป 120 ใช่จะโดนอีก
จะโดนรับ damage ใช่
120 นะครับตัวนี้เป็นตัวเล่นแต่ว่าถามว่าว้าวไหมก็ไม่ว้าวแต่ว่าโอเคตัวแรกมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่คราวนี้นี่ครับผม
เอ้า
อันนี้เป็น Energy พิเศษนะครับซึ่งเราดูของ Sword and Shield บ้านเราแล้วนะฮะ
นี่
นะของเราตอนนี้ออกมาคือมี Speed G นะครับก็คือถ้า
ครับ
Energy ไฟฟ้าคือจั่ว2ใบ แล้วก็มี Hurler G คือ Energy ของธาตุพลังจิต
อ่ะครับ
ตีแล้วสะท้อน 20
ใช่
อันนี้เป็นของจี้พิเศษจี้ไฟนะครับซึ่งความสามารถของมันคือแปะให้โปเกมอนไฟจะบวกเลือด
จี้ไฟ
20 ก็ถ้าถามผมคือเป็นอาจจะไม่ค่อยว้าวมาก แต่ว่าโอเคมันคือเหมือนกับแน่นอนครับคือมันน่าจะมีทุกธาตุในบล็อกนี้เขาคือเขาเน้นไฟก็ Energy ไฟมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
แยกไว้
V ตัวแรกออกมาเป็นคาร่าแม็กเกลนี่ขนลุกเลย
ขนลุกเลยนะ
นะ
ลาไม่ค่อยดี
อย่างที่ผมบอกว่าส่วนตัวผมไม่ได้เปิดการ์ดในส่วนของซองญี่ปุ่นมากนะครับดังนั้นก็คือเราก็เหมือนกับมาลุ้นด้วยกันใหม่
ครับผม
ๆ เลย
เออ
ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ
นี่ต้องขอบคุณทางสปอนเซอร์นะฮะที่ให้เรามาแกะเราก็ขนลุกไปนะฮะ
เอาไปสองที่อันนี้2
นะฮะ
3 ครับ
ซองซองที่สี่ซองที่สี่แล้วนะฮะเนี่ยเราเอ้า
สี่แล้วนะฮะ เอ้ยมาอีกแล้ว
อีกแล้ว
ตัวอะไรเท่านั้นเอง
ตัวอะไรเท่านั้นเองนะฮะ V อีกแล้ว
ฮึบ
หนึ่งสองฮึบ
โอ้โห VMAX
บัตเตอร์ฟรี V Max นะ V Max นะครับอือหือนะ
โอ้โหแต่ว่าผมก็
ก็ถามผมตัวนี้นะครับ ก็คือสวยอย่างเดียวเลยนะฮะสวยอย่างเดียวเลยฮะบัตเตอร์ฟรี V Max เดี๋ยวให้คุณหนึ่งไปโชว์นะฮะ
นี่ครับนี่บัตเตอร์ฟรี VMAX
ฮะบัตเตอร์ฟรี V Max นะครับ ก็ที่ผมบอกก็สวยครับ
ครับได้สวยนะ
สวยครับ ความสามารถคือตี150แล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามติด ถ้าติดสภาวะผิดปกติ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นใบเล่นเท่าไหร่
ครับ ใช่เลือดก็ไม่ได้เยอะสำหรับ
นะครับ ใช่แต่ว่าสวยครับเป็นของะสมนะ
สวยสวยสะสมได้
คราวนี้เราสมมติ rate ญี่ปุ่นเนี้ยถ้าเราว่าเราน่าจะตาม rate ญี่ปุ่นเนี่ยดังนั้นเราจะอาจจะมี VMAX อีกใบหนึ่ง เราต้องมาลุ้นกันว่าเป็นตัวอะไรนะครับนี่ออกมาแล้วนี่สวยครับบัตเตอร์ฟรี VMAX นะครับผม
นี่สวยงาม สวยงาม ลุงวิบวับมาก
ส่วนตัวเป็นหนึ่งในโปเกมอนที่ถ้าคนชอบแมลงน่าจะชอบเพราะว่าเป็นโปเกมอนในของ gen 1น่ารักสุดสวยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะฮะเราไปกันต่อนะฮะไวๆ
อย่า
ด้านข้าง
คือตอนนี้มันกลายเป็นว่าพวก V Max นี่มันรีบออกมาแล้วเกิน ออกมาคิดแล้วเราจะไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ
แต่ว่าเรายังไม่เจอตัวแบบจี๊ดจ๊าดนะฮะ
ครับโอ้แล้วมันมีขอบอีกแล้วพี่ อันนี้น่าธรรมดาไหม
น่าจะฟอยล์ธรรมดา
อ่าโอเค
ใช่ครับผมโอ้โหบันกิลาสฟอยล์นะครับผม
ครับ
นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นหนึ่งในโปเกมอนชุดนี้นะครับซึ่งมีความสามารถที่เป็นเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็นปาร์ตี้นะตอนนี้คือ Mad Party
ครับ
นะครับ Mad Party นะฮะเป็นเหมือนกับ deck ของญี่ปุ่นที่เขามีเล่นกันก็คือ ตัวนี้นะฮะความสามารถของมันคือจะโจมตีตามจำนวนโปเกมอนที่มีความสามารถ
ที่มีชื่อ
Mad Party เนี่ยฮะที่อยู่ในตัว
ครับผม
discard pile มีกี่ตัวก็คือตัวละ 20 นั่นเองนะฮะ
คูณไป
อันนี้เป็นหนึ่งในตัว1ใน4ตัวนะฮะ
ครับ
นี่เรามาลุ้นกันต่อนะครับปึ๊บ
ไปกัน
นี่ฮะนี่ฮะนี่เดเน่นะฮะนี่ตัวเมื่อกี้ที่ผมพูดกันนะฮะตัวนี้
มาด้วยกันเลย
ใช่ครับความสามารถ Mad Party นะครับ
มาด้วยกันเลย ครับผม
Mad Party
นี่เลย
ก็คือเป็นอยู่ในเซตที่ต้องเล่นด้วยกันนะครับเป็น deck ที่ถามว่าก็เล่นได้ครับเก่งอยู่
ครับ
โอ้โหกระป๋องนะฮะ แล้วก็
ฮึบ
ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้ปล่อยไหลนะยังอยู่นะ
<laughs> ไปกันต่อครับ
ไปกันต่อนะฮะ โอ้นี่ตัวที่เราอยากได้ยังไม่มาเลย
ยังไม่มายังไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลยนะฮะ
ยังไม่เห็นเลย อันนี้ผมแยกอันนี้ฟอยล์นิดนึง
ได้ครับผม
โอเค เฮ้ย
โอ้
เงียบกริบ
ไม่มีอะไรนะฮะ
เอามีเป็น
นะ
support
อันนี้เป็น support นะครับ support ตัวนี้นะครับก็คือจะเอาการ์ดบนมือเรานะครับกลับเข้ากองแล้วจั่ว4ใบแต่ว่าถ้าในตัวฝั่งโปเกมอนฝั่งเรามีแค่ตัวเดียวคือตัวที่เป็นตัว
ครับ
active ไม่มี bench
ตัวนี้ ไม่มีบน bench
เราจะจั่วการ์ด8ใบ
โอ้
เป็น support ที่ใช้งานเล่นเนี่ยใช่ครับก็คือถ้าจะไม่ผิดคือชื่อคุโบะ
ก็ใช้งานได้นะใช้งานได้
นะครับชื่อคุโบะนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือเป็น support ใช้งานของเล่นเหมือนกัน
ก็โอเคเลยนะโอเคเลยนะผมถามผมโอเคเลย
โอเคเหมือนกันนะ ใช่ใช่เป็นของเทรนเนอร์ชุดใหม่นะครับอันนี้
ครับผมยังไม่มาในตอนนี้นะในไทยเรายังไม่มีนะ
ยังไม่มีแต่ไม่รู้เราจะมาหรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันนะใช่
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน เอาฮะไปกันต่อครับตอนนี้คือเปิดไปยังไม่ถึงครึ่งทางนะฮะออกมากันแล้ว2ตัวนะสำหรับ
ไปกัน
V และ V Max นะตรงนี้นะ
ใช่ฮะ อ้าว
เอามาแล้วเหรอ
น่าจะวีแล้วแหละ
เอาละ
ขอบดำอีกแล้วขอบดำอีกแล้ว
ฮึบ
ฮึบโอ้ยออกโตปุสวี
ทำอะไรได้ครับพี่
ตัวนี้ถามว่าเก่งไหมก็คือเล่นได้ครับเพราะว่าถ้าแรกมันคือโจมตี20นะครับใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามแล้วจะทำให้ถ้าโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่โดนโจมตีเนี่ยเป็นโปเกมอน basic จะโจมตีกลับมาไม่ได้
เอ้ยน่าสนใจ
ใช่เป็น deck อารมณ์แบบเป็นกึ่งล็อก
น่าสนใจน่าสนใจ
อย่างเช่นปัจจุบันถ้ามาในบ้านเรานะครับพวกปีกะลอมหรือสุกระด้งเล็กหรืออะไรก็ตามที่เป็น ADP ซาเชียนที่ชัดเจนเลย
คือที่ไม่ได้วิวัฒนาการนะครับ
ใช่ครับก็คือเจอตัวนี้ตีแล้วก็
ก็ล็อกเลย
ล็อกเลยนะครับก็ตีฝ่ายเดียวไปเรื่อยๆ
โอ้ก็ดีอยู่ ครับผมก็ได้ตอดอยู่เหมือนกัน
โอเค ใช่ครับตัวนี้ก็ถือเป็นตัวเล่นครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวที่แบบ
ว้าวมาก
ว้าวมากใช่ครับ
ครับผม
และอันนี้ก็คือเป็น
เป็นถ้วยชา
เนี่ยถ้วยการน้ำชานี่คือ Mad Party เหมือนกันครับผมนี่มาแล้ว3ตัวนะฮะนี่เป็นแก๊ง
ครับผม
Mad Party เลย
<laughs> ซึ่งการน้ำชานี่แกใช้ energy น้อยกว่าชาวบ้านเพื่อนเลยนะฮะ
ใช่ แล้วความสามารถของเขาก็คือนะฮะ discard ที่โปเกมอนที่มีความสามารถ Mad Party จะได้จั่ว2ใบ
โอ้โห
เป็นตัวเหมือนกับตัวเร่ง combo
ครับผม
นะครับผม โอ้โหเรา
ไปกันต่อ
ไปกันต่อนะฮะ
เงียบๆครับอันนี้เหงาไป
โอ้โห
เอ้าเป็นไอเทมมา
item ฮะตัวนี้ ผ่านครับผม
ครับ
ไม่ได้ว้าวไม่ได้
ไม่ได้ว้าวไม่ว้าวนะไปกันต่อไปกันต่อ
ไปกันต่อนะ
อ้าวยาวๆยังไม่ถึงครึ่งทางนะพี่
โอ้โห
แล้วดูกันต่อไป อุ้ยฟอยมาแล้ว
ฟอยฟอยฟอย
โอ้โห
โอ้โหนี่ปล่อยไหลเลยครับผม
ปล่อยไหลนะปล่อยไหลเลย
ปล่อยไหลเลยนะครับ
ปล่อยไหล อ้าว
นี่เราต้องลุ้นด้วยนะว่าในเนี้ยไอตัวส่วนของที่เป็น SR ขึ้นไปเป็นอะไร เรายังไม่
อ๋อ
มันต้องมีอย่างน้อยหนึ่งใบอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอครับ
นะตาม
เออ
ตอนเนี้ยเราถ้าเราลุ้นก็คืออาจจะมี V อีกตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ V Max อีกใบแล้ว SR อีกใบหนึ่ง
โอเค
เราต้องมานั่งลุ้นนะตัวแรงเราไม่ออกมาเลย
ครับผม
อื้อหือ
เอาดีแล้วไปออกหลังๆจะได้ว้าวหน่อยไม่ออกก่อนนี่เดี๋ยวออกมาหงอยเลย <laughs> อ่ะไปกันต่อครับเฮ้ยอันนี้เหมือนจะฟอย
ฟอยน่าจะฟอยธรรมดาฟอยธรรมดา
ฟอยธรรมดาครับ
โอ้โห
item ไปครับไปยาวๆ
ยาวๆยาวเรามาลุ้นในส่วนของโปเกมอน V กันดีกว่านะเราจะเจอกันไหมนะฮะ
โอ้อันนี้ดูเงียบเหลือเกิน ไป
โอ้โห
ไป
แห้งเลยครับแห้งเลยนะ
เอา ฮึบอ่ะอันนี้ผมว่ามาแล้วผมว่าต้องมาแล้วล่ะ
น่าจะ V ตัวสุดท้ายแล้ว
ครับผม
ขอให้ได้เถอะ
เป็น V ตัวสุดท้าย ตอนนี้เรา V แล้วคือเราออกมา 2 ตัวละนี่ อันนี้จะเป็นตัวสุดท้าย
โอ้โห
ไปเล่นด้วยกัน ไปเล่นด้วยกันเลย
สุดยอดเลยนะครับผมบล็อกนี้มาทั้ง V แล้วก็ V Max
เรียกว่าไปเล่นด้วยกันนะ เอาไปเล่นด้วยกันเลย เป็นท่านพืชนะครับผม โอ้โหมาครบ
เป็นตัวที่ผมบอกว่าน่ารักครับ
น่ารักน่ารัก
น่ารักครับน่ารักครับน่าสะสมนะครับ
เออ
นะโหผมบอกเลยตอนเนี้ยเราลุ้นได้แค่ V Max ตะขาบแหละตอนเนี้ยที่ตัวหน้าซองนะฮะเพราะว่าถ้าตามนี้สล็อต V น่าจะ
เต็มแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แต่ว่าเราได้ลุ้น V Max อีกตัวหนึ่งแล้วก็ SR ใช่ไหม
อ่ะครับผม
โอเคเรามาต่อนะเสียใจคูวากานอน V ไม่มานะครับผม
โอ้เรียกว่าไปเล่นด้วยกันเลยนะตอนนี้เอามาต่อครับไปเงาเงาไป
โอ้เอาไปนะฮะ
ครับผมมีดึงสับด้วยนะไม่เอาซองหน้าสุดแล้วนะดึงสับจากข้างหลังแล้วฮึบฮึบเงียบ
สเตเดียม
สเตเดียม
เงียบไปนะฮะ
ไปกันต่อ
อันนี้ทุกคนลองดูนะฮะว่าการ์ดชุดที่ยังไม่มาบ้านเรานะ
พี่ มันมาครับ
เฮ้ยมันมี V อีกตัวหนึ่ง
มัน
นี่แมทปาร์ตี้นะฮะ
ครับผม แล้ว
โอ้ตะขาบ V นะครับโอ้โห
ซึ่งตัวหน้าซองเลย
ตัวหน้าซองเลยแต่ว่าตัวหน้าซองเป็น V Max นะฮะ
ใช่ฮะ
คราวนี้ตัวนี้นะครับคือท่าแรกคือโจมตี 20 นะครับแล้วก็ดิจี้ทั้งสองฝั่งทิ้งไปก็คือเป็นตีแล้ว discard จี้เขาไปเรื่อยๆ
อ๋อคือที่อยู่บนตำแหน่งต่อสู้
ใช่ของเราคือตีใช้1จี้เหมือนกันตีเขาปุ๊บดิจี้เขาทิ้งเราของเราก็ทิ้งด้วยนั่นจะเป็นการตัวต่อจี้ไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับซึ่งตัวของ V Max เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตีแล้วก็คือจะติดจี้จากหลุมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นมันเด็กดิจี้เขาก่อนแล้วค่อยมาบิวตัวเองต่อนะครับแต่ว่าเราต้องลุ้นว่า V Max จะมาไหมนะอันนี้เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจในชุดนี้นะครับตัวตะขาบไฟนะครับ
นี่เลยนี่เลยนี่เลยก็อาจจะมาแบบวัตเตอร์ฟรีก็ได้พี่
อาจจะมาก็ได้นะครับ
นะมาคู่ไปเลย
ได้ มาลุ้นกันนะ
ไปกันต่อครับ
อันนี้ก็
เป็นจี้ไฟอีกแล้ว
Energy ไฟนะได้มา2ใบนะครับ
น่าสนใจ
น่าสนใจนะฮะ
โอเคอยู่นะก็ไม่ได้แย่นะผมนะตอนนี้นะ
เราได้แบบตัวที่น่าสนใจมาอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องลุ้น
ครับ
SR ขึ้นไปแล้ว เราจะได้อะไรนะเฮ้ย
ฮึบ
สีอย่างนี้ชัดเจนเลยครับ
SR ครับ
SR ขึ้นไปครับ
ฮึบ
เป็น
เทนโอ้ยเอาเรื่อง
เทรนเนอร์อุ้ยเอา เรื่อง
อยู่
นะกูบอก SR นะครับผมซึ่ง
ครับผมตัวนี้เลย
โหตัวนี้เลยนะโอ้โห
นี่เลย
ของดีของใช้นะฮะชุดหน้าสามารถใช้ได้นะฮะ เราอยากเปลี่ยนมือก็เป็น4แต่ถ้าเราแบบยืนตัวเดียวเหงาๆกลายเป็น 8นะนี่
ครับ แต่ไม่รู้ว่าไทยจะเข้าไหม
ใช่ไม่รู้ใช่ครับแต่ว่าถือว่าเป็น SR ที่ไม่เกลือนะครับสวย
แต่ผมว่าน่าจะเข้านะมันก็ถือว่าเป็นการที่
เป็นตัวใช้งานในทัวร์นาเมนต์นะครับใช้ได้โอ้โหบองนี้แต่แรกคิดว่าจะไม่หวือหวาแล้ว
ก็ได้ลุ้นมัน <laughs>
นะยังมีคูโบฟอยนะครับผม
นี่เลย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 
อะไรนะสวยครับสวยจริง
นี่เลยครับ
นะฮะคราวนี้เราต้องมาลุ้น VMAX กันแหละ
เหลือมีไหมเหลือมีไหมอีกหนึ่งตัว
น่าเหลือ VMAX อีกตัวหนึ่ง
โอเค
น่าจะเหลือ VMAX อีกตัว
ครับผม
เหลือจริงหรือเปล่า
เอ้าถ้างั้นตายแล้ว
<laughs>
โอเค
อันนี้เป็นแรกนะครับ โอเค
โอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไรฟอร์ธรรมดา
นะครับ ธรรมดานะครับ
ครับผม
เมทัล99นะ
ฮึบฮึบ
แล้วก็ชุดนี้
กระดิ่งเหมือนเดิม
กระดิ่งนี้กระดิ่งเหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม
rate ของญี่ปุ่นน่าจะเป็น item น่าจะเป็น 1-2 ใบนะที่เห็นออกมาออกแบบซ้ำๆกัน มาก่อน
โอเคครับ
ครับ
เฮ้ย ผมเห็นนะเมื่อกี้ ผมเห็นนะ
น่าจะเป็น VMAX แล้ว
V Max แล้วใช่ไหม
VMAX แล้ว VMAX แล้วเป็น
เฮ้ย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 
เฮ้ยตะขาบไฟ VMAX
ไอ้ มันมาพี่
มันมาคู่กันเลยนะโอ้โห
เห็นเปล่า โอ้บอกแล้วเล่นได้เลย
โอ้ยสุดยอดนะตัวนี้
เอา
นะ
เอา
โอเคฮะคราวนี้ความสามารถของมันนะครับก็คือ
ความสามารถ ครับผม
ใช้2 Energy ใสตี40บวกนะคราวนี้บวกจากไหนคือบวกจากตามจำนวน Energy ไฟที่ติดอยู่บนตัวมันพอมันโจมตีเสร็จแล้วปุ๊บมันเอา Energy ไฟจากหลุมขึ้นมาแปะบนตัวมันลูกหนึ่งดังนั้นคือยิ่งตีก็จะยิ่ง
โอ้ แรงขึ้นเรื่อยๆ
แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนจากค่าแรกของตอนที่เป็น
เอาละ
V เราจะกลายเป็น ตีแล้วดิจี้เอาจี้ลงหลุมรอนะฮะก็คือดิจี้ฝั่งตรงข้ามแล้วของเราก็พอเป็น
ใช่ครับ
VMAX คือตีปุ๊บ ก็บวกขึ้นเรื่อยๆนะนี่เป็นหนึ่งใน
ผมว่าโหดเลยนะเนี่ย
ใช่เป็นตัวโหเก่งมากนะยิ่งแน่นอนเด็กไฟคิดภาพคุณใช้เวลเดอร์ช่างเชื่อม
ใช่ครับ ครับผม
ก็เป็น2เม็ดแล้ว
ใช่
แล้วก็แปะจากมือเป็น3 ตีไปก็120 บวกแล้วก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะ
ครับเรื่อยๆต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ซึ่งสำหรับผมคือเราได้หน้าซองแล้
ๆนี่
ว
นี่มาครบเซตเล่นได้เลย
ใช่ ใช่มาครบเซตเลยนะ
นะครับผมนี่เลยนี่เลย
มาคู่กันเลย มาคู่กันเลย
มาเล่นได้เล่นได้
เกือบเหงาแล้วจริงๆเกือบเหงาแล้วนะ
แต่ว่ามาร่างแปลงทั้งคู่เลยนะ
ใช่อะ เรา
VV Max
เห็นไหมน่าจะให้อย่างละ2 ใบน่าจะให้อย่างละ2ใบ
โอ้มาเยอะมาเยอะ อ๋อ ครับผม
นะ
อันนี้คือเราไม่ลุ้นแล้วนะครับพี่มันน่าจะหมดแล้วไหม
ใช่ครับนี่ Mad Party นะครับใบ
ครับผม
อันนี้เป็น item ใช้งานนะครับ
ลม
ล่มเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ผ่านไปแล้วกันผมว่าความสามารถไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
น่าจะไม่มีเลยแล้วไหมผมช่วยแกะนะพี่
เลือกแกะดูก็ได้อ่ะ ยกเว้นเขาจะมีอะไรแถมเราหรือเปล่า
เฮ้ย
การถล่ม
ผมมีพี่เนี่ย
เฮ้ยอาจจะมีอีกเหรอเอาแล้วเอาแล้ว
ไม่รู้
เอาแล้ว
อ่ะพี่จัดไปมือผมดีผมบอกแล้วเอา มีแถมมาเหรอใช่ไหมผมว่ามันหรือว่าฟอยล์ธรรมดาไม่รู้
อ๋อฟอยล์ธรรมดาขอบสีเงินฟอยล์ธรรมดา
ฟอยล์ธรรมดา
โอ้โหก็หนึ่งฟอยล์ธรรมดาเหมือนเมื่อกี้เห็นแล้วเราเห็นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้มีตรงนั้นใบหนึ่งไหม
นี่ครับ
หน้าโอ้โหหน้าเดียวกันเลยนะ โอเคครับอันนี้เป็น Trainer Support อีกใบนะครับซึ่งเราเพิ่งเปิดได้นะครับตัวนี้คือเลือกโปเกมอนของเรา2ตัวนะครับแล้วก็เลือกร่าง
ครับ
EVO ขึ้นมาแล้วโวได้เลยแต่ว่ามีข้อแม้คือโปเกมอนตัวนั้นต้องไม่ใช่เพิ่งลงหรือเป็น turn แรกที่เราเล่น support อะไรเงี้ยนะครับก็คือ turn แรกสุดจะใช้ไม่ได้
ครับผม
ก็คือง่ายคือเป็น เร่งโวให้กับโปเกมอนฝั่งเรา2ตัว
ครับ
นะครับเป็นใบใช้งานเหมือนกันระดับเพิ่งเห็นใบแรกเลย
ไปกันต่อ
Mad Party โอ้โห
เยอะเหมือนกันนะ
ที่ผมบอกผมว่ามีคนเล่นแน่นอนเมืองไทย Mad Party แก๊งกาน้ำชาเนี่ยนะ ผ่านนะครับผม
ผมปั๊บเอ้ยมีฟอยล์พี่
มีฟอยล์ตัวไหนลุ้นเลยครับเปิดได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไฟอะพี่
ไฟ ไปฮิตทานนะฮะ ได้สอง
นั่นนี่ Mad Party ใหม่
Mad Party เหมือนกันใช่ก็น่าจะได้อย่างละ2ตัว
อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้คืออย่างละสอง
อย่างละสองแล้ว
อือฮึ เหมือนจะ
นี่ไง Mad Party ตัวหนึ่งนี่ไง
อ่า
เนี่ย Mad
ครับผมใช่แล้ว
Party โด ตัวที่4นะผมว่าน่าจะอยู่ในนี้เมื่อกี้น่าจะลืมดูนะ
ครับ
เนี่ย Mad Party ของชุดนี้จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับ4ตัวอันนี้ครบเซตให้คุณหนึ่งเลี้ยงให้ดูเลยนะ
ครบเซตเลย
ใช่นี่สตินเดอร์ ซินเดอร์ฟอย
ครับผมไอ้สองสุดท้ายครับ
สุดท้ายแล้วนะครับของบล็อกนี้ คิดว่าไม่น่ามีแถมแล้วนะแต่ก็ถือว่าเปิดให้ดูนะฮะว่าเราเปิดหมดบล็อกแล้วได้อะไรนะฮะ
ก็โอเคนะ
อันนี้ที่ไฟนะครับ
สามเลยนะ
โอเคนะฮะ
ครับ
นี่ของบล็อกแรกนะฮะ Explosive Walker นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะฮะตัวเด่นๆของตัว ชุดนี้นะครับมันก็คือในส่วนของตัว นี่ฮะ ตัวตะขับไฟนะฮะเราได้ทั้ง V แล้วก็ V Max เลยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีตัวที่พอเล่นตัวที่เล่นได้ก็คือเป็นปลาหมึกไว้ล็อกตัว basic นะฮะตัวพื้นฐานแล้วก็มีกระไลไม่เกี่ยวน่ารักน่ารักมาตัวนึง
<laughs>
นะฮะคราวนี้ในส่วนของตัวนี่ฮะตัวนี้ก็จะเห็นว่าในส่วนของตัว rate ของญี่ปุ่นนะครับก็จะประมาณนี้2 V Max 1 SR นะครับซึ่งโอเคเราได้เทรนเนอร์
ใช้งาน
ใช้งาน support ที่เป็น Full Art ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับซึ่งถามผมว่าบล็อกนี้ถามว่าคุ้มค่าไหมถือว่าคุ้มในระดับนึงครับถึงแม้ว่าตัว
ครับ
V ที่ต้องการคือคูวากานอน V ไม่มาก็ตามครับคราวนี้คูวากานอน V เป็นตัวที่อยู่ในบล็อกนี้ซึ่งเป็นใบเล่นของ deck สายฟ้านะครับคือโจมตีฝั่งตรงข้ามแล้วฝั่งตรงข้ามจะเล่น item ไม่ได้แต่ว่าในของเราตรงนี้ไม่มา
ไม่มาไม่เป็นไรแต่ผมว่าโอเคแล้วนะ
ในส่วนตัวผมถือว่าโอเคเราได้ตัวเล่นมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ2ตัว3ตัวแล้วก็เป็นใบใช้งานที่เป็น full art อีก
ใช่
ซึ่งหายากเหมือนกันที่ผมว่าน่าจะหายากเลยนะครับแล้วก็ได้ตัวน่ารักมา2ตัว
ครับ
<laughs> นะครับโอเคนะครับ
โอเคก็เรียบร้อยกันไปครับใครที่เข้ามารับชมตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ได้ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับมาเจออย่างนี้6 โมงทุกวันอังคารนะครับเป็นโปเกมอนเวิลด์แบบนี้เราก็จะมาเปิดบล็อกบ้างวิเคราะห์ deck ต่างๆบ้าง
ได้ครับอยู่ที่
ให้เพื่อนๆได้เข้ามารับชมการตรงนี้เป็นข้อมูลเป็นความรู้ไป
ใช่ครับ
นะฮะก็อันนี้คือที่เรามาเปิดก็คือเป็นการ์ดจากของทางญี่ปุ่น
ปุ่นใช่ซึ่งของไทยเรายังไม่มา
ทั้งหมดตรงนี้ ยังไม่มาซึ่งไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วย
ใช่จะมาแบบไหนเราก็ไม่รู้
นะฮะก็เรียก ใช่คืออย่างที่พี่บอกไปครับคือการออกบางการ์ดบางใบที่เข้าญี่ปุ่นแต่อาจจะไม่เข้าไทยก็เป็นไปได้
อย่างนั้นดีกว่า ใช่ใช่มันมีหลายครั้งแล้วที่เอ้ยมันเป็น list ของญี่ปุ่นแต่พอเข้ามาไทยเขาตัดทิ้งไม่มีไม่มาอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้เลยว่าท้ายสุดแล้วว่าของไทยที่จะมาชุดหน้า
ครับ
จะมาเป็นแบบไหนแต่ว่าเราของอนาคตของญี่ปุ่นที่เรายังกำลังวิ่งตามเขาอยู่เนี่ย
ครับ
มาให้ดู
มาให้ดูก่อนอาจจะมานะฮะโอเคแล้วก็ใครที่เกิดสนใจการ์ดโปเกมอน
นะครับ อาจจะมาใช่
trading card game อย่างนี้นะครับสามารถติดตามได้ใน LYNX Trading Post ครับนะหรือใครอยากสั่งซื้อนะง่ายๆ Shopee ครับ LYNX Trading Post เช่นกัน
ครับผม
นะครับผมก็น่าจะได้เวลาสมควรครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ฮิงด้วยนะคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ก็ใครจริงๆแล้วถ้าเกิดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโปเกมอน trading card game นี่ไปได้เลย
ครับที่ iPay Card Shop นะครับหรือที่ Facebook Fanpage iPay Card Shop ก็ได้ครับผม
โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมตรงนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่อง LYNX Trading Post นี้ไว้นะครับแล้วก็เรามีวิดีโออื่นๆอีกมากมายให้ติดตามสามารถติดตามได้ดังนี้เลยครับ
ใช่ครับผม